สวัสดีครับ สุขสบายดี อ่ามาหา อาหารไปให้แก๊งปลากระเดิดน้อยครับ อันนี้เขาเอิ้น เอิ้นคะน้าอิหยังบ่นี่จำชื่อบ่ได้แล้วครับ ตัวยอดเพิ่นแซ่บๆเด้เนี่ย ไปลวกกินกับป่นครับ คะน้าคะน้า คะน้าต่างประเทศนี่แหละครับจักคะน้าอิหยัง โอ้ย เอาไปให้ห่านน้อยเพิ่นกิน มัก แต่เฮา เอาไปลวกกินกับป่นนี่ก็แซ่บแซ่บ แข่งปลากระเดิดน้อยวาย คนนั้นคนน่ะ ปลากระเดิดน้อยปลากระเดิดน้อย ใส่หิวแล้วครับ มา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  มาพี่มาพี่ เร็วเร็วเร็ว โอ้ยคนน่ะ ไปเร็ว ไหนบุญมาตัวไหนบุญมา บุญมา วายบุญมา อย่ามั่งบุญมา พี่ไงบอกบุญมาหืมไปบุญมาเร็ว นั่นแหละครับ หาหน่อย กลางตาสั่งมานี่มานี่ มานี่เร็ว ไปไป วาย ไปบุญมาไปพาหมูไปกิน คนน่ะ ครับหาหน่อย บางโตออกลาหมูเพิ่นกะ จิกบ่ทันเป็นเพิ่นก็สอนกันเนาะ ตัวใดใหญ่กว่าก็สอนน้อง เลี้ยงไว้หลายครับ ปล่อยให้แม่ แป๊บเดียว พอเขาเล่าหาย ยังบ่ฮู้สาเหตุว่ามันหายเพราะหยังแต่ว่าที่เห็นแท้ๆครับ มีเหยี่ยวกับอีกาเนี่ยโฉบ โฉบไปกิน ตัวอย่างอื่นก็อาจจะมีสัตว์ประเภทอื่นเนาะแถวนี้มันเป็นเขานะครับ อาจมีสัตว์ประเภทอื่นขาบขาบห่านน้อยไปกิน ฉะนั้นเฮาสิบ่ปล่อยครับจนกว่าสิแข็งแรง ปีกออกปีกน้อยๆพุ่นละเดี๋ยวสิปล่อยให้หากินนำนำฝูงครับ บางทีเพิ่นก็บ่อาจบ่ได้เข้านำฝูงเนาะเพราะว่าฝูง ฝูงใหญ่อาจสิบ่รับเพิ่นก็อยู่แก๊งของเพิ่นนี่แหละบางที อ้าย ซื้อหยังล่ะเนี่ยฮะ บุญมา บุญมา มองบุญมา บุญมา โอ้ย พี่ใหญ่บอกบุญมา บุญมา พาน้องกินมันเนี่ยเอา บุญมาสิใหญ่ก็มูครับในในแกงนี่เพราะว่าออก ออกก้อนมู นั่นก็ทยอยทยอยเอามาใส่เรื่อยๆอันไหนออกหลามูก็สิตัวน้อยก็มูครับ อันนี้หลามูบ่นี่หึ ไหน โอ้โอ้เร็ว <laughs> โอ้อ่า กวนเพิ่นล่ะครับ ว้าย โอ้ย โอ้ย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  <laughs> โอ้ยเบาวุ่นเลยมันนี่เอา เอาละครับบ่มีหยังแล้วซ้ำนี่ละครับผมสวัสดีครับ